โอ้อะไรวะน่ะ แม่มันยักคิ้วใส่เราด้วยคิ้วทำไมเหรอ กูไม่รู้จักมึงหรอกไฟ เฮ้ย ก็แค่กระโดดหลบลูกไฟนี่ น่ะ ปึ๊บ ไป โอ้ย
Surprise, motherfucker.
ไปไปไป
ดับไฟสักนิด
ยายโอ้ ลืมว่ามันมีไอตัวเวนอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องรอก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย เจอกันว้าว เดี๋ยวนะตรงนี้คือ โอ้โหไม่ทัน เย้ย อ้าว เอาชิบหายแล้วมึง เย้ย เออ ไปครับอย่าลืมนะมันมีสวิตช์ตรงนั้นนะ จิ๊บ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  ตรงนี้มันก็มีเง่งนะ แต่ประเด็นคือตรงนี้ห้ามกระโดดนะ ต้องพุ่งมาเลยเฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วไง ก็แค่กระโดดขึ้นไปปึ๊บ อ๋อเว้ย เอาละสำหรับใครที่กำลังอยากจะได้ skin เท่ระเบิดไปครอบครองนะครับสำหรับเกม Apex Legends Mobile หรือว่า Valorant ก็ขอแนะนำเป็น Super Top Up นะครับบริการดีรวดเร็วปลอดภัยและอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่เพียงเกม Apex Legends Mobile เท่านั้นนะครับยังมีเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire แล้วเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ตามที่อยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะมีแง่งใช่ไหม ข้างบนนั่นก็คือมันกระโดดไม่ได้ ฉะนั้นเราจะวิ่งไปปิดรันทุกคน อ๋อเดี๋ยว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  ตั้งสติก่อนสตาร์ท มาเลยเออ โหเป็นไงวะน่ะ โอ้ โห เป็นไงวะน่ะ กูไม่อยากเริ่มใหม่เลยเนี่ย โอ้ <laughs> เฮ้ย checkpoint ข้างหน้า ว้าว yes ดีนะมาเก็บ checkpoint แล้ว <laughs> มาเก็บเก็บ ลืม น่ะ โอ้ ถามจริง แล้วไปไงวะน่ะ ตรงนี้มันยืนถึงเอ้ยหลบได้เหรอ เฮ้ยหลบได้ ถ้าหลบได้ก็ไปเลยละกันเจอกันโอ้โห นี่จะฟุกเหรอวะไปไปยังไงวะตรงเนี้ยโอ้โหมันมันมันต้องเร็วเลยนะ อ๋อเดี๋ยวข้างล่างก็ไปได้นี่ว่าจะต้องเหยียบเหมือนเฮ้ย เหยียบ อ่า เป็นไง อ้าว <laughs> ไปข้างล่างง่ายกว่า เหยียบตัวขาวเหยียบตัวขาว อ่า เป็นแค่เท่านี้เฮ้ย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 เอ้ยเอาชิบหายแล้วมึง อ้าวชิบละ เฮ้ย เฮ้ยแน่ๆกูว่าแล้วมันต้องมีอะไร มาแล้วเจอกัน เฮ้ย มีตัวบ้านั้นด้วยทุกคน อ่าไปเกิดนะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ยุบหนอพองหนอยุบหนอเอ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้โห
A few moments later.
ไอ้ตรงนี้คือไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอเดินไปใช่ปะจะมีเหมือนตัวอะไรบางอย่างหลอกล่อเราเว้ย แล้วพื้นข้างบนอ่ะเพดานมันตกลงมาวิ่งเลยละกันม้วน น่าจะน่าจะผ่านไปด่านเนี่ยแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว สมองค่าสมองติดลบมากตอนนี้ <laughs> ติดลบมาก นี่ตรงนี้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  เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหลบเฮ้ย แล้วไงอ่ะ ก็เหยียบหัวมึงแล้วอ่ะให้กูผ่านที่ เอายังไงอ่ะกูเหยียบหัวมึงแล้วอ่ะ เอา
A few moments later.
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกกันนะ ว้าว เดี๋ยวผมตามร้อยเฮด อ่าไอ้หลบหลบขบวนหลบขบวนเฮ้ยเดี๋ยวอ่า <laughs> ตรงนี้อีกแล้ว ไอ้เหี้ยตรงนี้อีกแล้ว เอากระโดดข้ามเหรอ ตรงนี้อีกแล้ว ไป
A few moments later.
โอ้ บทจะผ่านก็ผ่านจะง่ายๆเหมือนเดิมนะ โอ้ยจบแล้วเว้ยภาคนี้แม่งเลยโคตรปวดหัวเลย
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย